คอยเฮ็ดพ่อคอยมีครูลิงลม
อืม
และเฮ็ดคอย
เออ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 โอ้ยเนาะ
มีแต่ว่าบอกพวกลูกนะเด้อ
โดยโดยโดย
สิบอกเด้อมีแต่ว่า ถ้าเจอแม่แล้วหันหนา
โดยโดย
เจ้าอยากให้ลูกเจ้าเศร้าบ่เป็นแบบนี้นะ
อื
อยากให้แม่แล้วมาพัวพันนี้
โดย
เราหับเสือแล้วนี่
เออเออ
โดย
ถ้าว่าอยู่ในพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะเบิ่งเรา
โดย
เราจะมีโอกาสหาย
ถ้าเราเศร้าโอ้ย
ให้พ่อแม่เรามาเด้อ
มันสิได้เงินสี่สิบล้านมาผ่านว่าคนอื่นเขาก็มันสิดีใช่บ่มันบ่แพ้เทวดาดอก
เราเนาะ
และสิเฮ็ดกับลูกแบบนี้แล้วมันเหมาะสมมาเลยและคอยได้สั่นเขาผิดคอยได้สั่นคอยยังอภัยได้เลย
แม่นแน่
มีแต่ว่ามีแต่ว่าพวกพัดแม่เราให้แม่เรามา
แต่ที่คอยดีมีพวกช่วยเหลือน้ำและมีพวกมนุษย์ช่วยเหลือน้ำเทวดาช่วยเหลือน้ำพ่อแม่คอยทิมคอยแล้วเขามาวนวายคอยแล้วคอยตูก
แม่
อืม
เมื่อก่อนน่ะเราอยู่
อันนี้ก็
และ
โอเคพี่น้องเนาะ เปิดภาพอยู่เทิงรถเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ อ่า ตามหาโตสาวใบเนาะหรือว่านางใบ อ่ะตอนนี้ทางทีมงานพี่น้องเห็นระบบหรือว่าจังใดเนาะไปเบาแสนเบาสลีเฮา ลุยบ่
ป่าป่าป่าลองถามดูว่าเวียด
โดยโดย
โดยโดยเนาะ
ไปพี่น้องเอ้ย อึ๊บ ปิดยังไงพี่น้องเนาะ เห็นโตอยู่บ่เอาทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ยมา
แม่เพิ่นได้อะไรมาจากใดจังไดมานอนนี่แม่เขาเห็นแล้วดีใจอยู่
อืม
บ่อยไป
บ่ได้เล่นเดี๋ยวเราก็มาเราก็มานอนเราบ่มีบนนอน
นี่นะคะ ส่งน้ำพาไปตัดเว้น
ตัด
แล้ว
จอนนี่ได้
จอนชื่อบ่
จอด
จอนนี่ได้ตัดบนฟ้าแล้ว
ตัดขายหญ้าเวลาตัด
ตัดไอ้พวกตะกี้คืนมาขายหญ้าเจ็บเจอ
ถามว่าบ่ได้เมื่อ
ตัดมือเพศนี่เลยเอาห้องน้ำมา
อ่า
ตัด เราบ่มีบ้านอยู่
บ่มีแล้ว
อ้าวพอดีว่าข่อยได้คำถามข่อยได้อัน
อ่า
อันนี้นะแม่เจ้า แม่เจ้าฝากบอกจังซี่ เจ้าอยากเมื่ออยู่บ่หาแม่เจ้า
เมื่อ
เมื่อบ่ถ้าเมื่อแหละเจ้าอยู่นี่เด้อเดี๋ยวน้องชายเจ้าสิมาเอา
มื้ออื่น
เออมื้ออื่น น้องกระเบยฮะ
แล้วพวกเขาได้จ้ะ
เออผัวเจ้ากะ
ผัวเจ้าก็อยู่คนละบ้านเนาะ
แม่นคือว่าเจ้าเมื่อหาผัวมื้อน่ะ เมื่อมาฮอดบ่
บอก
พุ่นทางเชโน
ผัวลงกับพุง
ผัวเราดงพุง
แม่น
แล้วก็ว่าผัวเราดงพุง
ผัวอยู่ลงพุง
เราเว้าเด้อเราเว้าหันเราว่าผัวเราเป็นคนคริสเตียน
น่าจะแม่นน่าจะแม่น
แม่และดงพุงคริสเตียน
อันนี้ก็พ่อเฮาคือกันเลยนี่นะ
ผัวเราอยู่ดงพุงคริสเตียนเราว่าเราบ่ได้เชื่อ
อืม
บัดนี้เรามาเราว่าเราจะรับเอาพระเจ้าดู
อืม
เรารับเชื่อมาคืนนี้
อันนี้ก็แม่นหมด ไอ้น้อง
เรารับเชื่อพระเจ้ามาคืนนี้
โอ้
ถ้าว่าเราบ่ทันอยากเมื่อให้เราร่อนอยู่ก่อน
โดยโดยโดย
เว้ากับเราแล้ว
แห่งดีนะแห่งดี
แห่งดี
โดยโดย
แล้วก็โอเคเราแล้วสินอนนี่
ใครกว่าจะไปตัวที่เนาะ
แม่น
เราไปตัวที่แล้วผู้หญิงซ้ำ
แม่
บ่แล้ว
แม่นมาแต่เฮือนแม่เจ้ามานี่
ซื้อแวะมาเบิ่งพอเห็นทีมงานลงคลิปว่าเพิ่นนั่งอยู่กลางเล่า
เออ
โอ้ดีแล้ว
มีคนเข้ามาหา
มีคนเข้ามามื้อนี้
เขาบ่ฮู้เขาบ่ฮู้ญาติตอนนมัสการนี่
เอาครัวเขามาแล้วก็เขาอยู่นี่อยู่ได้
บ่เราบ่บ่เราเอาเนื้อกินมาจุเขาเจ้ากินอยู่บ่จัก
แม่นแม่นแม่นตอนตอนนั่งอยู่นี่แหละ
แม่แล้วแม่แล้วตอนเราเอาเนื้อกินลงมาหั่นแม่แล้ว
อืม
เออเรายังเรายังเอาแตงเขาลงมาสู่พระเจ้ากินหั่นนี่
อ๋อ
ว่าอยู่ซุมมาทายเราดิ
โดยโดยแม่นแม่นเห็นในคลิปแล้วจังนำมานี่
แล้วเฮากับพ่อ
ซุมผู้เฒ่านี่นมัสการอยู่เทิงพุ่น
โอ้
การตอนนมัสการนี่ก็เจ้ามาบ่ฮู้
แล้วน้องเบยกับบ่ฮู้อีก
อืมอืม
อยู่นี่
เฮานี่
เอออยู่
พวกเฮามาอยู่นี่
อยู่นี่
แล้วเฮากับพ่อแม่เฮานี่
เออเออเออ
ไอ้น้องเฮา
บ่มีไปให้หรอกอยู่ละอยู่ได้ก็อยู่โลด
อืม
แล้วก็ล้างถ้วยล้างยัง
หนึ่งเขาเด้อกันหนึ่งเขาเด้อ
โดยโดย
อยู่โลดคะแนนอยู่ได้ก็อยู่แม่เพิ่นฝากบอกอยู่คะแนนแบบบ่ไปเพิ่นย่านแต่
เราสิฝากบอกยังสบอนเราบ่เฮ็ดลูกแล้วเนาะ
เออจังว่าแล้ว
บ้านได้ก็บ้านเราแม่เรานะบ้านนะ
บ้านหยังก็
บ้านเฮา
ผมก็ยาวดีนั่นตัดให้สั้นแล้วก็พาพ่อก็เฮ็ดเอาพ่อก็มีครูลิงลม
อืม
แล้วเฮ็ดค่อย
เออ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 โอ้ยเนาะ
มีแต่ว่าบอกพวกลูกนะเด้อ
โดยโดยโดย
สิบอกเด้อมีแต่ว่า ถ้าเจอแม่แล้วหั่นนะ
โดย
โดย
เจ้าอยากให้ลูกเจ้าเศร้าบ่เป็นแบบนี้นะ
อืม
อยากให้แม่แล้วมาพัวพันนี้
โดย
เรารับเสือแล้วนี่
เออเออ
โดย
ถ้าว่าอยู่ในพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะเบิ่งเรา
โดย
เราจะมีโอกาสหาย
ถ้าเราเศร้าโอ้ย
ให้พ่อแม่เรามาเด้อ
ใครกว่าเตะกี้เด้
เขาว่าเศร้าอยู่
ที่เรามานี่เราก็บ่ได้นั่นเราก็รู้จักเราก็มานั่งนมัสการอยู่นี่นะ
เราเว้า
เราเว้า
มันสิได้เงินเสียสิบล้านมาผ่านว่าคนอื่นเขาก็มันสิดีใช่ป่ะมันมาให้เทวดาเนาะ
เราเว้าเนาะ
แล้วสิเฮ็ดกับลูกแบบนี้แล้วมันเหมาะสมมาเลยและคอยได้สั่นเขาผิดคอยได้สั่นคอยยังอภัยได้เลย
แม่นแน่
มีแต่ว่ามีแต่ว่าพวกพัดแม่เราให้แม่เรามา
แต่ที่คอยดีมีพวกช่วยเรือน้ำ
แม่
และมีพวกมนุษย์ช่วยเรือน้ำเทวดาช่วยเรือน้ำพ่อแม่คอยทิมคอยแล้วเขามาวนวายคอยแล้วคอยตูก
อืม
เมื่อก่อนน่ะเราอยู่น้ำผัว
แล้วสิเอาผัวคอยจับผัวคอยอีกคอยยันผัวคอยดีก็ยันดื้อเขาเฮ็ดผัวคอยอีก
เจ้าเจ้าที่อยากให้ไอ้เทิดมาอยู่บ่ไอ้เทิดเจ้า
มาแต่ว่ามาอยู่นี่
แต่บ่ต้องเอาตัวปลอมมาต้องโตไอ้เถิดมาแท้
เอากระตัวไอ้เทิดนะมาจากตัวปลอมมาจะเทื่อเนาะ
รู้อีก
ว่าว่าตัวปลอมเลยเนาะ
ผัวแล้วบ่ชื่อเถิดนะ
แม่นแม่น
แม่นแม่น
เคยแสดงว่าเคย
นี่พวกไอ้คลิปนี่นับแต่ซื้อจอกซื้อจักก็ยังจำได้เมื่อว่าลูกคอยเป็นคนตายนี่
โดย
ไอ้นี่เป็นวาซีถ้าว่าคอยบ่เคยจับโตเขาเขาเอาเงินให้สักคอย
อืม
คอยยังจำได้ใช่แต่ผู้หนึ่งนั่นน่ะ
อืม
ไอ้พวกสามคนนี่เขาบู
แม่นแม่นข่อยหาเห็นเจ้ามือแรกแล้วข่อย
ข่อยก็หาเห็นเจ้ามือแรกนี่แหละ
เมื่อก่อนน่ะเพิ่นคลอดลูกคลอดลูกแหละลูกเพิ่นเสีย
อืม
ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือ
และไอ้เธอเป็นคนไปชิมคนเดียวกับไอ้ต้า
เอ้า
แล้วแม่น้องใส่ไหมแล้วเฮาไปทีหลัง
<laughs>
ที่รถอีโก้แม่นวะ
โดยโดยโดย
อ่ะว่าเฮาสิตัวบ่แม่น้องใส่ไหมเป็นคนติดต่อ
แม่นแม่นความจริงเบิดที่เจ้าเว้าฮะ
แม่นความเบิดเลย
แม่นแม่น
ถึกเบิด
แล้วบ่เราเว้าเราเว้าเนี่ยเฮาก็ฮู้แล้วเราเว้าเนี่ยเฮาก็ฮู้แล้ว
โดย
มาเห็นมาเห็นพวกโลกนี่พวกเออเข้าใจว่าที่เราพอเราเว้าบางครั้งนี่เราก็อันเดียวกันเลย
อันเดียวกันเลยเนาะ
โดย
เว้าเดียวกันเลยเราเว้า
มีสติมาได้
เอ้าเบิ่งในคลิป
เราว่าเราว่าข่อยบ่มีบ่อนอยู่บนเช้าแล้วเขาเจ้าถิ่มข่อย
โดย
ข่อยก็อยู่ดงพุงเขาคิดเสตียนมันบอก
โดย
แม่นแม่น
เราบ่ได้เชื่อล่ะบ่บัดนี้เจ้าอยากเชื่อบ่นี่แม่นี่ว่าอยากเชื่อบ่
และอันนี้แหละ
เราก็หับเชื่อบ่คือนี้
แม่นเขาไอ้จิตแม่นว่าคนที่เทิงมืดลงมาคือคือไอ้จิต
เราหับเชื่อบ่คือนี่นี่
โดย
เขาสิบ่ทำลายเฮา
อืมอืม
และเฮาก็บ่ได้อยากเอาพัวใหม่อีก
โอ้
จุมข่อยบ่มีวันทำลายคนนี่แหละจุมข่อยน่ะ
อืม
เออ
คนเนาะ
เออแห้งแห้งอยากให้ได้ดีเออแห้งอยากให้ได้ดี
คิดว่าสิ
เพิ่นมาพ่อเพิ่นมาเมื่อวานนี่ที่ผม
อืม
มาวานนี้
บ้านนี่ก็มืด
บ่แสน
บ่แสน
มาอันเมื่อวานนี้
แปดโมง
ถ้าพอเราก็ติดตามอยู่เนาะ
ติดตามทางทีมงานเนาะ
น้องชายพออยู่อเมริกามากกับเท่าแสนนี่แหละโหเศร้า
โอ้
เออเออเออ
เนาะ
น้องชายพออยู่เบื้องล่างน่ะ
โอ้
มาซอยพวกเขาเจ้าอยู่อันน่ะอันยังอยู่อันนั้น
ผมข่อยอยู่
ออกไปทางนั้นนะเขาห้องอีหยัง บอกเขาไปลินหั่นนะเขาห้องอีหยัง
ตอนเจ้าได้ลูกใหม่ๆ
แกล้งอีหยังเขา
เก่งกระเบา
แกล้งกระเบา
โอ้
เป็นได้อย่าคือตัด
แต่ว่าแต่ว่าพอเฒ่าบ่ได้ไปน้ำเขา
โดยโดย
ตอนละมาแล้วก็ไปพวกนี้ไปเลี้ยงพวกยังอยู่ต่อ
อ่าอ่า
ข่อยไปหาหมอแล้วข่อยแค้นพระเจ้าจื้อบ่
อ่า
ข่อยแค้นพระบัดนี้นะเป้พายเป็นคนไปหาพาไปหาป้าเพิ่งเป็นคนพาไปหา
โดย
ไปหาพระที่ข่อยแค้นนั่น
อยู่ใช้ผ้าเดี๋ยวนี้
ข่อยเอาทิมอยู่ใน
ในในท่อบ่
บ่แม่น
เดี๋ยวในท่อก็เห็นอยู่ที่ช่อยกับมันอย่างชักอย่างในมุนเนาะอยู่
กับไอ้กับหนึ่งดวงโทบางเจ้า
บ่นี่เห็นที่ช่อยกับอันตะกรุดพ่อ
อันนี้นะบ่แม่นตะกรุดมันนั่นข่อยทิมพุ่นอยู่หน้าเทิง
มุน เนาะอยู่ เออ
มันมีกระดาษมีกระดาษซื่อๆอยู่หน้าเทิงอยู่ในท้องส่ง
ตอนนี้นั่นเอ้ยไว้
เลย
ตอนนี้น่ะผัวเจ้ากับบ่ได้อยู่แล้วเฮือนนั่นน่ะเพิ่นไปอยู่หน้าเทิงอยู่วันเจ้าชุมเจ้าอยู่เฮ็ดบอนบอนเฮ็ดเตาพุ่น
เฮาสิไปอยู่มองเฮาให้เตาพุ่นเฮาสิไปอยู่อะไรอยู่หน้าเทิงนั่น
โอ้
อยู่นาเทิงบ้านนาเทิง
บ้านนาเทิง
อืม
แล้วเฮาก็สิบ่วนวายกับเขาวันเหลื่อมนะ
ก็แถวนั่นแหละ
กับลุงข่อยนะ
แถวทางออกไป
กับน้องชายข่อยกับน้องสาวข่อยน่ะ
มันรอทาง
ข่อยก็สิบ่วนวายอีกแล้วปะวอนเด้ตายแล้วล่ะว่ะ
สว่าง เทิง
ไป
คำว่าตายแล้วปะวอนน่ะ
คนได้บ่บอนก็บ่
เอ้าเมียลุงข่อยน่ะลุงคำบีน่ะ
จังว่าแล้วเฮาบ่ได้เข้าไป
คำว่าตายแล้ว
แม่น
เขาอยู่ลำคอยนี่
อ๋อ
เข้าใจ แล้วเราก็เขาเฮ็ดอีก
อืม
แต่คอยนี่เป็นคนปัวบ่มีเงินให้คอยอีมีน้องสาวคอยนะอีมีนั่นได้ผัวสองคน
อืม
นั่นนั่นอ่านี่ไอ้จะขอถามเมื่อนั่นน่ะเจ้าเขาเมื่อเมื่อส่งเจ้าฮอดลงเห็นบ่ฮอดบ่
เขาจะซุ่มหมดแล้ว
บ่แล้วอันเมื่อออกเจ้าออกขี่รถจักรออกมาน้ำเขาแต่บ้าน
แล้วเขาว่าว่าคอยรถเหยียบรถอิหยังยังสิรถเหยียบพี่ช่าง
เขาว่าชื่อบ่
โดย
อืม
เราบ่ฮู้อยู่เนาะ
หัวใจข้อยก็ยังจำได้คือเก่าแม่นว่าดวงวิญญาณก็ยังจำได้คือเก่า
เราจือได้เบิดแล้วบัดนี้อืม
จื้อได้จื้อแล้วจื้อเบิดทุกอย่างเลย
ต่าง
แนวได้อยู่พุ่น
ต่างกันเลย
พี่กับอยู่ในโลกแต่เฮาบ่เคยไปหา
เขาบ่รู้ชื่อ
เราว่า
แต่เคยเห็นอยู่
เจ้า
แล้วว่าจืดจืดแตนาเหรอวะเนาะ
ถือว่า
ตัวนี่เนาะ
เลย
เออคนใหม่แล้ว
เป็นคนใหม่ก็คะแนนเริ่มเก็บเอาความเก่าจำได้ก็พอ
อืม
จำเนาะบ่ได้ลืมเนาะ
โดย
อ๋อก็ยังดีได้ถือว่าใครใครกว่าเราอยู่
อยู่ท่อ
ในท่อนะ
ตอนตอนเรามานี่จะเป็นเรามาที่ไผเขาบ่เห็น
เจ้ามาน้ำไผไป
เข้ามากับพวกถ่ายคลิปสองคนนะไอ้น้อยแล้วก็ผู้หนึ่งนะ
เดี๋ยวเขาจะมาส่งลงนี่
น้อยโอ้
นี่เพิ่นเขาบ่เลย
เอาหน่อยเดี๋ยว
เขาได้อยู่นะ
เข้าแล้วย่านบ่ย่านบ่เข้าเด้
โอ้
กันสิเข้าเข้าขายเข้า
เขาแล้ว
คือว่าโอ้แต่มันก็คือเพิ่นล็อกกันนะ
บ่บ่ได้ล็อกเลย
บ่บ่เป็นหยังหรอกนี่เพิ่นจักเพิ่นฮู้จักเฮาอยู่เพิ่นฮู้จักเฮาอยู่ได้
เอ้าบ่ตา
เพิ่นฮู้จักเจ้า
ฮู้เบิดแล้วพวกเจ้าฮู้เบิดพอฮู้จักเบิดพวกเจ้านะ
ว่าตอนแรกคิดว่าย่านอยู่บ่ย่านนะ
โอ้ย
มาหลาย
พอยังว่าเอา
ไปไปมาเนาะ
แน่ๆอยู่มันคือว่า
คือว่าคือว่า
แต่ว่า รถกระบะ
ไปนั่งอยู่
ลงมาพอแล้วเห็นว่าเบาอนานี่
บ่ตา
บ่ต้านี่
เออ
เจ้าพอเห็นทำผักใส่กระบังมาพอก็ยัง
บอก
เบาจิตอุทุพรบ่
แม่
ไอ้ของพ่อแล้วยังมีการนะ
เจ้าเจ้าว่าถ้าสูงน่ะ
พอสูง
พอสูง
น้องชายพอดี
แม่บอกว่า
จักกันแล้วเนาะ
พอสูงแม่แม่แม่ต้องฝาน
พอเห็นเมื่อพวกเจ้าไปไปกินเลี้ยง
แม่ต้องปาน
พ่อเฒ่าบ่ได้ไปน้ำ
อ๋อ
แล้ว
ตอนเพิ่นมากับเมียเพิ่นพ่อเฒ่าบ่ไป
จักคนคิงลูกว่า
พวกเจ้าอยู่แถวบ้านโคหมอเตียงหมอเตียงหมอนี่หมอยังหมอนั่นอยู่บ้านโคพ่อก็อยู่คนสิมเนาะ
แต่พ่อคือกันอยู่
คือกันเนาะคือกัน
เนาะ
โอ้โลกกลุ่มแท้
เอาไปมานี่มาอยู่นี่เอาไปมานี่
เนาะ
อันนี้โมเป็นจิตเทียนนี่พอพอมันนมัสการอยู่นี้แต่ว่ามือนี่พ่อก็กลับแต่วันเช้าแล้วพอออกมา
โอ้
มีแต่อาจารย์ผมอยู่นี้แล้วพี่น้องกำลังออกเมื่อข้าพวกเจ้ามาตอนนี้ให้บ่แล้ว
โอ้
ปกตินี่คนหลายบ่
โอ้ยเต็มหมดเลย
อืม
แต่เขาเจ้าอยู่เขตชนบทอยู่พุ่นอยู่พุ่นออกไปพุ่นอยู่แถวชายแดนมีแถวที่เจ้าออกไปบ้านฮอดงามมันวันเช้าแล้วเขาเจ้าเข้ามาร่วมกันเขาเจ้าเขาออกเมื่อกี้นี่
อืม
วันวันอาทิตย์พอดีเนาะ
แน่น
นี่เป็นเป็นโบสถ์เอาเนาะ
เนาะบัดสิว่าพ่อรถแบบง่ายๆนี่
อืม
แม่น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 
พี่น้องเนาะ เออ
ตามมาโดนอยู่
ใส่โซ่
เขาใส่โซ่ไว้พุ่นไหนแม่ว่าความจริงแน่เนาะ
แม่
ใส่โซ่ว่า
แล้วว่าแม่แม่เล่าไหนเขาว่าขโมยใส่บัดย่านเราไปทุกที่
และแม่เฮาพ่อเฮาเป็นเฮาปบแล้วพ่อเฮาเป็นแลนคุกเอาเฮาแล้วก็ดึงหน้าผากเฮา
ไพ่ไพ่ดึง
พ่อใหม่เฮาดึงหน้าผากเฮา
ใหม่ผัวใหม่ของแม่
ผัวใหม่ของแม่
แล้วดึงหน้าผากวันนี้แม่เฮาเป็นคนตัดผมให้เฮา
อืม ผมเจ้านี่แม่เจ้าเป็นคนตัด
โดย
อ๋อ
แล้วเขาใส่ยาน้ำ
เลยเลย
แล้วเขาเฮ็ดให้สมองคอยในเมิด แล้วเขาสิเอาไปปุ๊บปรุงใหม่หน้าตาของคอย หากหัวใจของคอยพอได้สิดูดเอากระดูดมาได้ดอก สแกนมาได้ดอกว่าคอยจำมาได้บ่
เนี่ยอะไรก็จื้อคือเก่า
แม่นไปสิตายไปดวงวิญญาณก็ยังมีคนคนหนึ่งมีซองล่างไหมล่ะวะ อืม
แม่นแม่
ล่างดวงวิญญาณก็ยังมีน่ะกระล่างล่างไม่ติดกระดูกเลยกระพิมพ์น่ะเท่านั้นดวงวิญญาณยังไปคือเก่าอะไร
เดี๋ยวนี้นะเจ้านั่นคำว่าอันผัวเบิ้งหรือว่าไอ้เทิดแต่คำว่าเรายังหักยังมักเจ้าอยู่นี่แม่นให้มาเอาเจ้าเนาะ
โดยแม่นเราสิบ่มักบ่หักคอยยังอยากรู้นะ
ถามอยู่เราก็ว่าเอาเจ้านะ
คอยยังอยากรู้คำตอบว่า
อืม
อันนี้เราแบบ เราไปแบบบ่ฮู้เลย
อืม
สุเจ้าไปแย่งกันอยู่ไสก็เอาเว้าสิเว้าตรงกันอยู่บ่
ไปแยกกันมือนั่น
เนี่ยกับผัวหะนะ
คอยความไปส่งเหล้าฮอดบ้านสแลแล้วเราก็ย่างไว้คอยกับเมื่อย
อืม
บ้านนี้นั้นมีน้ำลายพร้อมคอยความมาผู้เดียวคอย เราเฮ็ดคอยล่มแคมตะพัง
อืม
แคมตะพังเป็นนี่คอยเป็นฟรี
อืม
เราก็เป็นในรังตีนน่ะแรกๆแล้วเราแทงคอยไว้นี่ซันสู้ปืนเราแทง
อืม
อยู่ในหน้าลุงโต้ยลุงเงิน ก็ยังมีแป้วอยู่
โอ้
ว่าเราเสียเอาได้คอยประจักษ์
แต่ว่าให้กลับมาเอากันคือเก่านี่เอา
เอาหาคนใหม่แล้วเขาบ่เอา
โอ้
ไม่ว่าสิงามคือสิเจ้านี่กว่าหับผัวเอาน่ะ
งามเลยเว้ยนี่
เฮายังบ่เอา
งามเพิ่นบ่ทางอยู่ข่อยนี่
เออก็งามไอ้บอกว่างามเนาะคนคือเก่าคือกันเนาะ
เออ
หากบ่แพ้ผัวเฮา
อ่า
เฮ้ยก็เราเนาะ
แต่เจ้าคีวิโกแบบนี้เฮายังบ่เอาเลยน่ะ
ปืนงามก็ยากเหมือน
มันบ่แม่นผัวเนาะ
เออแต่ในเธอได้สารแล้วย่างไปเฮาก็ไปได้
อืม
อืม
พอใจนะพอใจ
โอ้
รอ
คิดฮอดผัวบ่
คิดฮอดผัว
เออ
เพราะว่าอยู่แบบนี้เนี่ยให้เป็นผัวมันยังเช้า
ให้ผัว
แม่
เป็นผัวเศร้าซะก่อนเนาะ
นี่
สงบสงบก่อนเนาะอยู่แบบ
สงบจิตใจเนาะ
จิตใจก่อนเนาะ
อยู่ไปแบบนี้เนี่ยเพราะว่าอันนี้
เป็นการ
เว้าเว้านี่เด้อไปเพราะว่าถ้าสิเมื่ออยู่อันบ้านหนองพุ่งนี่คือว่าทางในบ้านเพิ่นบ่ฮับ เว้าง่าย
อยู่นำคนบ้านหนองพื้ได้เขาอยู่ได้
ๆอันนั้นแล้วบ่เพิ่นว่าคำเจ้าสิเมื่ออยู่หนองพุ่งน่ะตามญาจะเว้านะว่าเพิ่นบ่ฮับ
บ่หับแล้วเอาไอ้เถิดมาอยู่นี่
ไอ้เถิดแล้วก็เอามักอยู่เนาะ
อืม
ถ้าว่าบ่ให้คอยไปเขาทีกันว่าคอยสิผูกคอตายดวงวิญญาณคอยก็ยังไปคือเก่า
บ่อย่าไปเฮ็ดไปซั่นเด้
เฮ็ดได้เนาะ
เออ
ไม่คิดไม่คิดแบบนั้นเนาะ
แบบนั้นเนาะ
พยายามมันก็มีทางออกอยู่เนาะไอ้
แม่
เอาแต่เฮา
ข้อว่าย่านเจ้าคิดไปตัวที่ไม่น่าทีมงานจังตาม
ตามหาเลยอยู่เนาะ
เพิ่นบ่เห็นข่าว
เขาว่าว่าคอยเป็นปอบเป็นกระสือ
ใช่เนาะ
แม่นคนอยู่ในโลกโซเชียล
ลูกคอยเป็นคนออก
หายไปวันเดียววันนี้
เออ
ลูกคำบีเป็นคนออกแผนแต่คอยนี่เสื้อสายใส่เลือดของสุคอยไม่ได้เป็นปอบไม่ได้เป็นกระสือ และเล่านั้นให้คอยนี่เป็นแทนเมียเล่าและเล่านะอยากตายแทนเมียเล่าเมียเล่านั้นโดนของที่เขาเห็ดไปเข้าธนาไปเข้าห้องหมอบอดี้นะกระดูกหักในนี่นะในลังนี่เห็นว่าเมียเล่าหน่อยๆนะเข้าห้องหมอแต่สิใต้คอยทวงกับไอ้เทิดเขาว่าไอ้เทิดปาวอนนี่เราบ่โดน
อืม
แม่นและแม่คอยก็ซื้อว่อนคือกัน แม่แท้ๆคอยก็ซื้อว่อน และกับป้าคอยก็ซื้อว่อน
ไปท่วงว่า
บ่โดนคอยว่า เราเป็นตับคอยว่าปัวบ่ได้
ตายดี
ตายลี
บัดเขาเจ้าก็ได้คิดว่าจะเป็นป๊อบบัดนี้
บัดนี้เล่าก็ไปเข้าร่างคอยบัดนี้
อืม
แต่ว่าคอยเฮ็ดได้ได้คือคอยอยากเฮ็ดนะคอยดึงผมนี่ออกไปนี่ว่าโตของคอยนี่ยังย่างเป็นๆเลยนี่
แต่
คอยบ่ได้อยากเฮ็ด
เขามาหาระบาด
แม่แต่ว่าคอยอยากเฮ็ดนี่คอยเฮ็ดได้เลยนี่คอยขึ้นกกไม้กระโดดลงนี่ยันว่าอยู่ดอก
นอกพร้อมบาด
นอกใส่ไปแต่ใส่เลยคอยบ่ได้อยากเฮ็ดซื่อๆคอยอดเอา
เออ
พยายามและเข้าได้สะเฮ็ดกับลูกพัวคอยได้จักเดียวใด
อืม
เราเป็นบ้าเป็นงวะ
บ่บ่
เราก็ยังบ่ทันได้ตาย
บ่ได้เป็นเนาะเรายังปกติอยู่ทางไอ้เถิดเนาะ
ปกตินั่นแหละ
ปกติอยู่
ยันพีดของคอยนะจับเราไว้ และเขาสิทำลายร่างกายของเรา
บ่บ่
ปกตินั่นแหละ
เพราะว่าเมื่อวานนี่น่ะไปหาเราน่ะบ่เห็นย่านว่าเราน่ะไปตามหาเมีย
อืม
เพราะว่าถามแม่ถามแม่เราก็ว่าบ่เห็นอ่าตั้งแต่ขายทานได้รถ
คันว่าชนะแล้วเด้อเขาจะไปเป็นหมอส่งมวยเด้อนี่อยู่ประเทศไทยชนะแน่นอน
อ๋อเลยเลย เพราะว่าเมื่อวานนี่เพิ่นนั้น ชุมข่อยเข้าไปหาเพิ่นว่าจะถามเพิ่นนั่นแหละว่าเจ้าอยู่ไสอันน่ะเราก็บ่จัก
ว่าเขามีของดีบ่เดี๋ยวว่าตำลัง เอาพวกเขามาก่อน
เนาะ
อืม
ว่าเขามีแท้ พอเขาก็เป็นหม้อแท้
เออ
แต่พอเขาก็ไปแล้ว หลังจากหนึ่งปีแล้วไป ว่าเฮานี่เป็นเฮ็ดได้เขาสิดูดเอาแบบเขาสิปรับปรุงหน้าใหม่ก็ยามัน
อืม
แบบว่าสิให้เกิดใหม่ก็ยานะอิงตามเขาเฮ็ดอิงตามพ่อแม่อยู่เทิงพุ่นเฮ็ดเฮาเป็นมนุษย์แล้วเฮาบ่ฮู้ เฮายังบ่ฮู้เฮายังสิตกนรกคือเก่าถ้าว่าเฮาเฮ็ดชั่วสมมุติว่า
อืม
ตกนรกนี่มันยังตกนรกคือว่าเหยียบลงพื้นดินเนาะ
อืม
ขึ้นสวรรค์เด้พุ่นอยู่เทิง และญาติแสงตะเวนในโต๊ะของข่อยนี่มันญาติได้อยู่บ่เลย กับ กับหน่วยโลกนี่
อืม
ญาติบ่ได้เด้ อืมแล้วสิเจ้าผู้สิเอาไปเห็นเมียสิเจ้ากล้าบ่เลย ยันบ่กล้า
โดยโดย
อีแหละพวกข่อยได้สิบ่ให้ชุมเจ้าบ่
อืม
ใช่นะเราก็แบ่งเจ้าอยู่เนาะ
อืมแม่นเนาะ
เลย สิให้ตายข่อยก็ยังสิ คือคำด่าของข่อยนะข่อยบ่ได้ลืมเลยว่าข่อยสิหักแข้งขาให้เถิดไว้
เป็นได้เจ้าคือได้มาอยู่นี่เจ้าไปไปมาแบบไหนอย่างนี้
อาจจะอาจจะเริ่มแรกเจ้ามาอยู่นี่จะจังมือแล้ว
กลางเมื่อวานนี่คืน
เมื่อวานนี้
หาก็มาคืนนี้ ลาหาก็มาคืนนี้
เนาะบ่น้อยได้มาส่งนั่น
เนาะบ่น้อยมาเป็นคนมาส่ง
เออฮะ เนาะแสดงว่าเพิ่นก็ฮู้อยู่ซั่นเนาะ
น้อยใช่
จากบ้านเราจากอยู่ไสอยู่ยากเขาให้ข่อยเอาเบาน้อยแม่ว่าเบิ่งลูกเขา แม่ข่อยนั้นอยากสมปองให้ข่อยเอาคนรวย
แต่เริ่มแรกจะเริ่มที่เจ้าออกมา
และวันนี้ข่อยหลบบ่มักคนรวย
เราจะฟังมึงเนี่ยแต่เริ่มเจ้าออกมาแต่แต่บ้านน่ะไหนไหน
ทำบิดตำบ่
ไผไผส่งเจ้า
เราจะฟังอยู่หาเจ้ามาแบบไหนก่อนจะมาฮอดนี่นะ ก่อนจะมาฮอดนี่อ้าว
ฮอนนี่ก็แปดมือแล้วแปดมือนี่แล้วเก้ามือแล้วมั้ง
จะมาแบบไหนชีวิตจะบอย
แต่มิดนะเขามัดผูกคอยแต่บันหลังจากว่านั่นเขาผูกคอยปุ่นแต่บันดงพุง
อ่า
เขาผูกเอาเล็กคอยตี
เอาจะไปฮอดพุ่นนะบ่
เอาเขาอยู่บ้านดงพุง
เขาผูกตั้งแต่อยู่พุ่นไหน
ตั้งแต่
ตั้งแต่อยู่บ้านดงพุงพุ่นนะเขาผูกแล้วนะ
เขาผูกไฮโซ และคอยนั่นหื้นเอาเล็ก แล้วเอาเล็กเราก็อยากได้เมียแล้วอ่ะ
อืม
มาจากนั้นเล่าแล้วเราก็ว่าคอยจังสันซี่คอยอู้ว่าเอาเล็กน่ะเป็นยัง
อืมอืม
เราน่ะเป็นหม้อขุมหรือวะ
อืม
ว่าไงคือเป็นหมอหมอประจำหมู่บ้าน
แม่น บัดนี้นะไก่เอาเล็กมันตายเอาตายเอานะ
อืม
คอยยังจื้อคอยเก็บตัวผู้กับตัวแม่
อืม
มาไพ่เป็นคนคบและไพ่เป็นคนออกปากคอยไม่ได้อยากเล่าเรื่องจังไหนเธอสิให้คอย
อืมอืม
อืมถ้าว่าคอยจำได้หมดว่าคอย ม้าน่ะไปคบไก่เอาเล็กนะตายดับหมด
อืม
อืมจากม้าผู้ใดแล้วไปคบ
อ่า
เข้าใจ แล้ววันนี้เขาคอยเลย จับได้ จับได้ม้าคือว่าเจ้าคือบ่ไปไหมอะไรเจ้าของม้านั้นคอยว่า
อืม
แล้วเอาเล็กว่าบ่คอยบ่อยากไหมเอาเล็กนะว่าบ่อยากไหมอยากไหมแล้วแล้วคอยก็ไม่ได้ว่าฉันสิหรอก แล้วอะไรก็ผิดกันทุกคนผิดกันไงเออผิดกันแบบนั้นแบบนี้ คอยนอนในเตาในนาลุงเงินกัน
อืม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 เอาเอาเอาตัวจ้อๆนี่ซะอ่าก่อนเจ้าจะได้ออกมาพี่นั่น
ก่อนจะได้มาอยู่บนนี้เนาะ
ปล่อย
เออเพิ่นปล่อยเจ้าแล้วเจ้านี่ตั้งใจสิเมื่อหาผัว
แม่ คอยทิมปะคอยแล้วเขาบ่วนไหวแล้วเขาให้คนอื่นนั้นเดือดร้อนแบบนี้
แต่ว่าแต่ว่าใช้ฉันเรายังฝากความมันคอยว่าฉันสิกลับแล้วสิให้น้องเอาเบยมาเอาเจ้าบ่แม่นบ่ฉัน
เจ้าอยากกลับพุ่นอยู่บ่เจ้าอยากกลับบ่
หรือว่า
อ้าวคันกลับพุ่นอะอะไรพวกคอยได้สิอยู่นำได้บ่
เออเพราะว่า
ยานแต่พวกคอยอยู่บ่ได้
เอาว่าเจ้าเนี่ยคำว่าเจ้ากลับไปพุ่นน่ะยันผัวอยู่นำบ่ได้
โดยยานผิดกันกับน้องคอยอีก
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้นั่น
ถ้าว่าอยู่นี่พวกคอยมาอยู่นี่คอยก็อยู่ได้อยู่ในโขงในป่าคอยก็อยู่ได้
แต่ว่าข่อยก็สิขอเว้าตามที่แม่เจ้าเว้าฝากมาเนาะเราน่ะเว้าแนวนี้กับน้องกระเบยเนาะบ่สลี
โดยโดย
แต่ว่าเจ้าสิเมื่อแหละเพิ่นน่ะสิพ่อมาเอาเจ้าบัดนี้ถ้าเจ้าบ่พร้อมสิกลับเมื่อแหละเจ้าน่ะสิอยากไปหาผัวเจ้าบ่ถ้าว่าเจ้าไปหาผัวเจ้านั่นเพิ่นอยากให้เจ้ากับผัวน่ะเมื่ออยู่พุ่นเพิ่นเว้าซำนี้เว้าข่อยเออแต่สมมุติว่าให้ผัวเจ้ากับเจ้าเมื่อพุ่นน่ะเจ้าบ่เมื่อเนาะยันผัวเจ้าอยู่บ่ได้
โดย
โอ้และและแม่เจ้าก็ว่าเออเนาะถ้าว่าเจ้าอยู่ดีมีแห้งอยู่ใช้เจ้าก็อยู่อ่าเราบอกจังซี่ถ้าว่ากลับเมื่อสั่งความวุ่นวายเดือดร้อนนู่นนี่นั่นแหละก็เราก็ว่าจำเป็นต้องได้ปล่อยไปเราบอกจังซี่เออถ้าว่าเออ
แล้วเขาเว้า
อืมถ้าถ้าว่าเราถ้าว่าเจ้าอยู่นี่สบายใจ อยู่นี่รู้สึกดี
บ่แม่นว่าคนธรรมดาได้นี่บ่แม่นว่ารัฐบ่แม่นว่านั่นได้นี่
อ่าๆ
คือคอยนับถือว่าอยู่ได้ในนี่
อ่า
คอยเบิ่งเราบ่แม่นหนึ่งมาแล้วบ่แม่นเด็กน้อยเนาะสองมาแล้วเขาเบิ่งเฮา
อืม
เขาเอาชีวิตเฮาไว้
แต่ว่าอยู่อยู่นี่รู้สึกว่าดีขึ้นหลายเนาะ
บ่ดีแต่บ่เห็นผัวเท่านั้น
เออ
บ่ดีแต่บ่
คือว่าพอใจเลย
ดีเบิดทุกอย่าง
แต่คนอื่นสิงามแบบนี้คนก็บ่เอา
อืม
โก้แบบนี้คนก็บ่เอาพวกคนเราคนถูกเนาะ
เออ
อืม
ว่าง่ายๆคือแม่แล้วมักคนรวยก็เราบอก
แม่น
เออมักคนรวย
แม่คอยมักเงิน
แต่แลคุ้มให้เจ้าเอาผัวคนรวย
โดย
เออ
และคอยนี่บ่มักคนรวย
เออ
และเธอเราเป็นคนทุกข์
เออเออเออ
เราก็บ่มีพ่อมีแม่อีก
อ่าเนาะแต่ว่าเออจังสิว่าจังไดเนาะพี่น้องแต่ว่าอ้ายเธอเราบัดบ่ได้อยู่แล้วเฮือนหลังนั้น
บ่ได้ผัวมาแล้วมันหายแล้วเนาะ
เออ
คือสิคิดฮอดผัวแห้งแล้วก็ยังยังแบบ
แล้วกินฮอดลูก
ยังห่วงใยอยู่
ผัวแล้วช่วงหนึงอะเนาะลูกก็
บ่มีดอกลูก
อันแล้วลูกเราก็เสียเลย
ลูกตายแล้วก็ตายไปซะ
อันแล้วแต่ว่ารถห้วยลูกก็ทึกเข้ากันติ
อืม
ว่าคอยคายลูกบ่คอยมีผัวสามคนแล้วบักเทิดเป็นคนที่สาม
อ่า
บ้านกระเบาเซผู้หนึ่ง
อืม
ที่น้ำอ้อยผู้หนึ่ง
อืม
อืม
ดงพุงผู้หนึ่ง
อืม มาจากเบิดอยู่
แม่นเรา
เราจื้อเบิดอยู่เนาะอ่า
แม่น
แต่ว่าเออคือจมเรื่องผมผมว่าคือว่าเป็นอะไรคือว่ามันมันสั่นตัดเองใช่บ่คือว่าจมตัดตัดอยู่
อ้าวก็แม่คอยตัดให้
โอ้เพิ่นเห็น
ว่าผมคอยยาว
แม่ตัดให้
เออ
ไม่ใช่อยู่พุ่นบ่
โดยแต่เขาก็ใส่ นั่นนะ
ใช่ยัง ใส่ยาสระผมไหมบ่
เราจื้อเนาะ
จื้อเบิดเนาะ
จื้อเบิดทุกอย่าง
จื้อเบิดจื้อเบิดการบอกการคุยแล้วกับปกติ
พวกสองคนนี่จื้อพวกนี้คันมาอีกมืออื่นจื้ออีก
โย
แบบนี้
คนใหม่บ่สองคนนี่คนใหม่
คนใหม่
บ่เคยเห็นแล้วเทื่อเนาะหาเห็นมื้อนี้
หากเห็นมื้อนี้
ว่าคนใหม่นี่คนไหนสองคนนี่บ่
สามนี่แล้วเราอ่ะ
สี่คน
มีไผ
นี่นี่นะจะคนเนี่ยนี่นะหกคน
อ่า
แม่นแม่นบ่
แม่นความเล่าหั่นแหละ
โอ้โห
ก็ค่อยเห็นหกเนาะเห็นหลายคน
เจ้าเห็นจักคนจะบ่ตา
เจ้าเห็นน้ำคอยนี่จะคนเลย
เจ็ด
ขอถามหน่อย
เจ็ดทั้งเจ้า
โอ้
เอ้ยว่าแล้วหัวแต่บัดนี้เนาะ
เดี๋ยวเห็นเราให้เนาะ
เดี๋ยวแม่นแน่เนาะ
ไปกับข่อยมักว่าหัวเราข่อย
ดีดีจากเก้าลายเนาะดีจากเก้าลาย
อืมถือว่าแล้วกัน
โอ้เจ้าไปเห็นอยู่ในทอนอยู่บางแม่แล้วอยู่เจ้าจะกล้าเขามายืนใกล้บ่แบบนี้เนาะ
กล้าเด้
ไงไป เพราะเพิ่นว่าพวกเพิ่นบ่เห็นเจ้าหานะ
จักน้ำเขาแหละ
ในใจเจ้าตอนนั้นนี่ชมพูใดใกล้ขึ้นจากตีบ่หรือว่าแบบ
บอกเขาไม่ได้ตีใครเขาไม่ได้เห็นใคร
เราบ่เคยเห็น
แต่ว่าเป็นยัง
ผู้ใดเดือดร้อนน้ำเนาะเฮาก็อยู่
เขาว่าคอยเป็นบาม่า แล้วคอยเลยก็เลยแกล้งบ้าซะ
อ่า
เลยไม่อยากให้คนอื่นเลือดร้อนแล้วก็เสียหาย
เล่น
เป็นบ้าแต่
เฮ้ยแกล้งบ้าไปเลย
แม่น
เล่นเล่นตามน้ำเลยบัดนี้เนาะ
ตามนั้นเลย กันว่าเล่น TikTok เล่น YouTube ก็คอยดังกว่าหมู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าในเมื่อ
แล้วกันว่าเขาอยากช่วยเหลือก็คอยดังกว่าหมู่แล้ว
แบบในเมื่อแบบว่าเพิ่นอยากให้เฮาเป็นนั่นก็เป็นให้สุดๆซะ
เลย
โอ้
แล้วก็บ่อยากให้แบบตำรวจทหารเขาเสียหาย
เออ
แล้วก็บ่อยากให้ แบบคนมนุษย์นะ สมมติว่า
เออเออ
เฮา
เนี่ยบัดยามบ่ผูกโซ่แล้วเราก็ยังอยู่ได้เนาะแล้วเว้ยมันสิแดน
เราห้องบ่ไปสิได้ใช่ไหม
คือเอาง่ายๆคือเอาง่ายๆกับแบบนี้
จับเฮาลงเบิ่งดูว่าเจ็ดต่อหนึ่งนี่หกต่อหนึ่งนี่เข้าแล้ว
สบายใจ สิบ่นั่นเนาะ
แม่น
เออ
พอเราเว้าถ้วยก็ล่างเข้าก็นึ่งน้ำก็ตักเนาะ
เป็นหมดทุกอย่าง
เป็นเบิดเนาะ
หนึ่งเข้าหนึ่งน้ำล้างถ้วยเราว่าพอเรามาอยู่นี่ อยู่หันรถ แม่เราว่าโอ้ก็สิปล่อยกะอยู่กับช้ำตกนรกทั้งเป็นแล้วว่าอ่าลูกขอให้ปล่อยก็เลยปล่อยแล้วว่าอ่าอ่าเราเว้าจังซั่นเนาะ
โดยโดย
คันทายเวลาคอยรับตาเด้อจังทายได้นะทายได้เอาเอาโลดรูปนะเวลาคอยรับตาแล้วทายได้โลด
อ๋อคำมื่นตานี่ทายบ่ได้บ่
เบิ่งฉันขอสิลองเบิ่ง
บ่ได้
เออเออบ่ได้อีหลีเป็นวิดีโออยู่
เออ
อืม
ถ้าว่า
ยังงาน
แม่นดีเออ
เป็นความเล่านะ
แต่ว่าพ่อเจ้านี่ก็ให้ในดอกบานพอ เอฟ ซี เพิ่นก็กังวลนะ
เออ
จักอันใดย่านรถเหยียบเจ้าบ่ขออนุญาตนั้นจักอันใดย่านเจ้าตกน้ำตกในจักอันใดจักเจ้าสิกินข้าวกินน้ำอยู่ไส
บ่ได้ย่าน รถเหยียบแล้วคันว่ารถเหยียบก็ตามรถแล้วรถนี่
แม่นดีว่าว่าเจ้าอันอันโดดใช้อันโดดสิบล้อนะ
บ่
อ่า
แล้วแม่เอาจังเป็นห่วงอะว่าว่าโลดใช้รถจิบล้อมายังแน่ย่านว่าแม่นความจริงนะ
ไม่ได้พกเสือแล้วโดดเนาะไม่ได้โดดได้
มื้อนี้เอาข่อยจะขอถามมื้อนี้จะคนเข้ามาแต่แต่ก่อนน่ะก่อนจะข่อยมานี่คนมาถ่ายคลิปเจ้านี่จะคน
นี่ดิพวกสองคนนี่
รู้สึกก่อนนะนะ
บ่มื้อนี้น่ะ
ภายในมื้อนี้
บ่มีบ่มี
ภายภายในมื้อนี้เลย
สองคนนะ
เอ้า
เราเขานะ
เออสองคนน้ำเหล้าเข้าน่ะชื่อชื่อเพิ่นอยู่บ่
นี่ดิ
ฮะ
เขาในบ้าน
เฮาก็สิออกเมื่อเลยแหละ
ออกเมื่อได้บ่
ออกมือได้บ่
ออกเมื่อเลยนะมันสิค่ำแล้ว
ไอ้คือก่อนเพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าอยู่ที่เรียกว่า
อ๋อ
โอ้
แต่ว่ามันเป็นจังซี่
เลยเลย
ถ้าสมมุติอยากให้เราอยู่เลยนี่นะ
เลยเลย
มันต้องพ่อแม่เขาเจ้า
แม่แม่แม่
แจ้งให้พ่อแม่เขาเจ้าฮู้ว่านางยังใบบ่นางใบนี่อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วโบสถ์นี่แล้วบอกลูกเพลแล้ว อยากให้เขาเจ้าฮู้จักว่าเราอยู่นี่แหละให้พ่อแม่เขาเจ้าอยู่ญาติพี่น้องเขาเจ้ามา
โดยโดย
แล้วสิเป็นจังได๋เอากันว่ากันนะถ้าสมมุติว่าปลาเมียนอยู่นี้บ่มีผู้ใดรับผิดชอบนะถ้าสมมุติว่าเราหนีไปนะเราหนีไปแล้วเราเป็นจังไดมานะแล้วมันสิต้อง
ป้าเข้าไปอยู่ใน
อ๋อใหญ่เป็นผู้นำ